ทำอธิษฐานส่วนบุญสำหรับนักบวชผู้มีศีลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้เพราะบุญนั้นและการอุทิศแผ่ส่วนบุญนั้นขอให้ข้าพเจ้าทำให้แจ้งโรกุตระทําก้าในทันทีถ้าข้าพเจ้าเป็นผู้อาภัพอยู่ยังต้องท่องเที่ยวไปในวัฏตะสงสารขอให้ข้าพเจ้า ได้เกิดในประเทศอันสมควรได้คบกัลยาณมิตรได้ฟังพระสัทธรรมได้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมและไม่เข้าถึงฐานะแห่งความอาภัพ18บอย่างข้าพเจ้าพึงเว้นจากเวรทั้งห้าพึงยินดีในการรักษาศีลไม่เกาะเกี่ยวในการมาคุณทั้งห้าพึงเว้นจากเปลือกตมกล่าวคือกรมขอให้ข้าพเจ้า ไม่พึงประกอบด้วยทิฏฐิชั่วพึงประกอบด้วยทิฏฐิที่ดีงามไม่พึงคบมิตรชั่วพึงคบแต่บัณฑิตทุกเมื่อขอให้ข้าพเจ้าเป็นบ่อกเกิดแห่งคุณคือศรัทธาสติหิริโอตปะความเพียรและขันติพึงเป็นผู้ที่ศัตรูครอบงำไม่ได้ไม่เป็นคนเขา คนหลงงมงายขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ฉลาดในอุบายแห่งความเสื่อมและความเจริญเป็นผู้เฉียบแหลมในอัตธรรมขอให้ญาณของข้าพเจ้าเป็นไปไม่ขัดข้องในธรรมที่ควรรู้ดุดลมพัดไปในอากาศฉะนั้นความปรารถนาใดๆของข้าพเจ้าที่เป็นกุศลขอให้สำเร็จโดยง่ายทุกเมื่อ คุณที่ข้าพเจ้ากล่าวมาแล้วทั้งปวงนี้จงมีแก่ข้าพเจ้าทุกๆุกภพเมื่อใดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้แสดงธรรมเครื่องค้นทุกเกิดขึ้นแล้วในโลกเมื่อนั้นขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสแห่งการบรรลุธรรมขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ความเป็นมนุษย์ ได้เพศบริสุทธิ์ได้บรรพชาอุปสมบทแล้วเป็นคนรักศีลนีศีลทรงไว้ซึ่งพระศาสนาของพระศาสดาขอให้เป็นผู้มีการปฏิบัติโดยสะดวกตัดสรู้ได้พันกระทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผลอันเลิศอันประดับด้วยธรรมมีวิชาเป็นต้นถ้าหากพระพุทธเจ้ายังไม่บังเกิดขึ้น แต่กุศลกรรมของข้าพเจ้าเต็มเปี่ยมแล้วขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ยานเป็นเครื่องรู้เฉพาะตนอันสูงสุดเทินสาธุสาธุสาธุ